เธอรีบกลับไปได้ละ และฉันขอสั่งเธอไว้เลยนะ ห้ามกลับมาที่นี่เด็ดขาด เข้าใจไหม
ที่นี่บ้านของเธอก็จริง แต่ฉันแค่มาหาภีมเฉยๆ แล้วภีมก็ไม่ใช่ของเธอด้วยปะ
งั้นเหรอ ต่อไปนี้ภีมคือคนของฉัน เพราะฉะนั้นเธออย่ามายุ่งเด็ดขาด เข้าใจไหม ภีม พี่พัด เข้าบ้าน
อีซีลีน ฉันไม่ยอมคนอย่างแกหรอก
ฉันหวังว่าเพื่อนเธอคงไม่มาที่นี่อีกนะ ผู้หญิงอะไร หน้าด้านหน้าทนชะมัด
เธอคงไม่มาแล้วมั้ง
เธอเป็นไรอะ ตกใจเรื่องเมื่อกี้เหรอ
ก็ใช่อะสิ ใครจะไปคิดว่าคุณจะทำแบบนั้นน่ะ นั่นมันจูบแรกของฉันเลยนะ พี่พัด เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกี้พี่อย่าไปทำกับใครเลยนะ
เรื่องเรื่องที่ภีมภีมจูบกับเซลีนน่ะเหรอ พี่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 ไม่ทำหรอก เพราะว่าภีมภีมภีมชอบเซลีนภีมก็เลยจูบมันได้ แต่ว่าพี่พี่ไม่มีคนที่ชอบ
พี่พัดนี่พี่พูดอะไรของพี่เนี่ย เข้าห้องไปเลยไป
ไม่ต้องไม่ต้องเขินนะ ชอบชอบก็บอกว่าชอบนะ ชอบก็บอกว่าชอบ ชอบก็บอกว่าชอบนะ ชอบก็บอกว่าชอบ
นี่แน่ เข้าห้องไปเลย
ชอบชอบก็บอกว่าชอบนะ ชอบบอกว่าชอบ ชอบก็บอกว่าชอบ ไม่เป็นไร ชอบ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 กันชอบก็บอกว่าชอบ
เมื่อกี้ที่พี่ชายเธอพูดหมายความว่ายังไงอะ มันแสดงว่า วันนั้นที่เธอกับพี่เธอคุยกัน ฉันก็ได้ยินไม่ผิดสินะ
ตกลง วันนั้นเธอได้ยินเหรอ
วันนั้นฉันก็ไม่แน่ใจนะ แต่วันนี้ฉันเห็นอาการของเธอแล้ว ฉันก็แน่ใจแล้วแหละ ว่าเธอชอบฉัน
ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย คุณเข้าใจผิดแล้ว
เธอไม่ต้องรีบยอมรับก็ได้นะ แต่ว่าฉันมีอย่างหนึ่งที่อยากบอกให้เธอรู้ไว้ ฉันคิดว่า ฉันชอบเธอแล้วแหละ
ที่เซลีนพูดมาตอนเย็น เธอชอบเราจริงๆเหรอ หรือว่าแกล้งเราเล่นเฉย
กำลังคิดถึงฉันอยู่เหรอ
ๆตกใจหมดเลย นี่คุณมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็ เพิ่งมาเมื่อกี้นี่แหละ เธอไม่ต้องทำอะไรอยู่ตรงเนี้ย ทำไมถึงยังไม่ไปนอนอีก
ฉันออกมาคิดอะไรเรื่อยเปื่อยอะ แต่ทำไมคุณยังไม่นอน
ฉันนอนไม่หลับอะ ถึงนอนไป เดี๋ยวก็ฝันร้ายอีก
ถ้าคุณอยากหายจากอาการฝันร้ายของคุณ คุณต้องเล่าให้ฉันฟัง ตอนนี้อาการของคุณแทบจะปกติทุกอย่างแล้ว เหลือก็แต่ ฝันร้ายของคุณนี่แหละ
เธอจะช่วยฉันได้จริงๆหรอ ฉันนอนฝันร้ายมาตลอดห้าปีเลยนะ เธอจะช่วยฉันได้จริงๆใช่ไหม
ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าฉันจะทำให้ฝันร้ายของคุณหายไปได้หรือเปล่า แต่ในฐานะนักบำบัด ฉันจะช่วยคุณให้ถึงที่สุด คุณเชื่อฉันนะ
ขอโทษนะ แต่ฉันยังไม่พร้อมเล่าให้เธอฟังตอนนี้จริงๆอะ ฉันไปนอนก่อนนะ พิมพ์ คืนนี้เธอช่วยไปนอนเป็นเพื่อนฉันหน่อยได้ไหม
ได้สิ
ทำไมวันนี้ถึงให้ฉันมานอนเตียงล่ะ ที่จริงฉันนอนพื้นก็ได้นะ
ไม่รู้สิ คงเป็นเพราะว่าฉันเชื่อใจเธอมั้ง เธอเป็นคนแรกเลยนะ ที่ได้นอนเตียงเดียวกับฉันอะ
รีบนอนเถอะ นี่ก็ดึกมากแล้ว ขอให้อย่าฝันร้ายนะ
พ่อ พ่อ เซลีนขอโทษนะ เซลีนขอโทษนะพ่อ
คุณฝันร้ายอีกแล้วเหรอเนี่ย
เซลีนไม่ได้อยากทำให้พ่อตายนะ เซลีนไม่ได้อยากทำ เซลีนไม่ได้ทำนะ
เซลีน เซลีน คุณ ตื่นสิ คุณได้ยินฉันไหม เซลีน เซลีน
ขอบใจนะ
คุณฝันถึงเรื่องอะไรกันแน่ ช่วยเล่าให้ฉันฟังเถอะนะ
ฉันเชื่อใจเธอได้ใช่ไหมอะ สัญญากับฉันได้ไหม ว่าถ้าฉันเล่าให้เธอฟัง เธอจะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกใครอะ
ฉันสัญญา ฉันจะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกใครแน่นอน เชื่อฉันนะ
ฉันเชื่อเธอ เหตุการณ์ที่ทำให้ฉันฝันร้าย มันเกิดขึ้นเมื่อห้าปีก่อน ฉันทะเลาะกับพ่อหนักมาก
สรุปว่าสาเหตุที่ทำให้คุณนอนฝันร้าย ก็มาจากการที่คุณเห็นพ่อของคุณ นอนเสียชีวิตอยู่ตรงหน้าสินะ
ใช่ หลังจากที่พ่อฉันเสีย ฉันก็ฝันถึงเรื่องนั้นมาตลอด ถ้าวันนั้นฉันไม่ทะเลาะกับพ่อแล้วหนีจากบ้านไป พ่อฉันก็คงไม่ต้องมาจากฉันไปแบบนี้
คุณอย่าโทษตัวเองเลย มันเป็นแค่อุบัติเหตุ คุณยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ
ไม่จริงหรอก ผู้หญิงคนนั้น บอกว่าฉันเป็นต้นเหตุที่ทำให้พ่อของฉันต้องเสียชีวิต ถ้าฉันไม่หนีออกจากบ้านไป พ่อฉันก็คงไม่ต้องมาตกบันไดแบบเนี้ย
คุณอย่าโทษตัวเองเลย มันไม่ใช่ความผิดของคุณนะ แล้วที่คุณบอกว่าบ้านหลังนี้อยู่กันสามคน ผู้หญิงที่คุณพูดถึงเขาใช่แม่คุณไหม
เธอไม่ใช่แม่ฉันหรอก เธอเป็นเมียใหม่พ่อฉันอะ หลังจากที่พ่อฉันเสียชีวิตได้แค่สองวัน เธอก็มาเก็บข้าวของจากบ้านไปเลย เธอว่าผู้หญิงคนนั้นมันเลวไหมล่ะ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ โทรมาซะเช้าเชียว
เกิดเรื่องใหญ่แล้วเซลีน เปิดไลน์และดูข่าวที่พี่ส่งให้เดี๋ยวนี้เลย
แฉดาราสาวชื่อดังอักษรย่อซอโซ่ ฆ่าพ่อตัวเองอย่างนั้นเหรอ นี่มันอะไรกันนะ ใครเป็นคนให้ข้อมูลข่าวนี้
ในข่าวบอกว่าเป็นภรรยาของคนที่เสียชีวิต ถ้าพี่จำไม่ผิดน่าจะชื่อพิมประภานี่แหละ
เป็นอะไร เกิดอะไรขึ้น เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ไงอ่ะ ใครเป็นคนทำ
จะเป็นใครไปได้ล่ะ ถ้าไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้นน่ะ
ภรรยาใหม่ของพ่อคุณน่ะเหรอ เขาจะทำไปทำไมอ่ะ เรื่องมันก็จบไปตั้งนานแล้วอ่ะ
คงโกรธที่ฉันไม่ให้เงินมั้ง เลยใช้วิธีสกปรกมาทำร้ายฉันแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรนะคุณ ยังไงข่าวมันก็ไม่ใช่เรื่องจริงอยู่แล้วอ่ะ เดี๋ยวฉันจะหาวิธีช่วยคุณเองนะ
ขอบใจนะ
ฉันจะช่วยเซลีนยังไงดีนะ เดี๋ยว คุณจะไปไหน
ฉันจะเข้าบริษัทอ่ะ ฉันต้องรีบเข้าไปเคลียร์เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น ขอตัวก่อนนะ
เดี๋ยว ฉันจะไปด้วย คุณยืนรอฉันอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวฉันไปเอากระเป๋าก่อน
เธอไม่ต้องไปหรอก ถ้าเธอไป แล้วพี่ของเธอล่ะ
จะรีบไปไหนล่ะซีลีน อุ๊ย ไม่ใช่สิ ต้องเรียกว่าดาราสาวอักษรย่อซอโซหรือเปล่านะ
เธอสินะ คือต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด
เธออย่ามาใส่ร้ายฉันนะเซลีน ฉันไม่ได้ทำ
อย่ามาโกหก ฉันรู้ว่าเธอเป็นคนทำ ทำแบบนั้นไปทำไม
ปล่อยนะอีบ้า ปล่อยมือออกจากผมฉันเลยนะ พิมพ์ช่วยด้วย
เออเซลีน ฉันว่าใจเย็นๆก่อนจะดีกว่านะ
โอ๊ย
เซลีน ปล่อยผมเธอเดี๋ยวนี้นะ
กล้ามาถึงที่นี่เลยเหรอ?